We go now, it's not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go water. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
สองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY KME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเลยนะจ๊ะ ระบบควงวันนี้ โอเค วันนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นการกลับมา reaction โซโล่หญิงที่เราถือว่าเป็นค่อนข้างเป็นแฟนเพลงของเขา แล้วก็ผลงานคุณภาพหมดเลยนะคะ กับการกลับมาของ Sunmi ค่ะ ซึ่ง Sunmi ก็กลับมาในรอบ 1 ปี 5 เดือนเลยก็ว่าได้กับการกลับมากับ digital single ที่มีเพลง title ที่มีชื่อว่า Stranger นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ปล่อยเป็น Heartburn มา ซึ่งก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่ากู้ชาร์ตของ Sunmi กลับมาก็ว่าได้ เพราะว่าชาร์ตก็ drop ลงไปหลาย comeback เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า Heartburn ค่อนข้างที่จะเป็นเพลงที่เกาะชาร์ตได้นานมาก แล้วก็ขึ้นไปลำดับที่แบบค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ใช่เราจำได้เลย ครั้งนี้ก็มีความแบบกลับมาเหมือนคอนเซปต์มีความเป็นฮาโลวีนฮาโลเอยแล้วก็ฉันฟังฮาไลเมเล่มานิดนิดหน่อยหน่อยก็รู้สึกได้ว่ามีความแบบเหมือนจะดีหรือเปล่า อันนี้กิฟก็ไม่รู้กิฟคือใคร ซึ่งก่อนที่จะ comeback นี้ก็ Sunmi ก็ไปทัวร์แบบทัวร์ฝั่งอเมริกามั้งเรารู้สึกไปทัวร์ฝั่งนู้นมาอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินมาก มีความเป็นแบบอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความเป็น artist ในตัวเองสูงมากๆ อีกหนึ่งคนเลย Sunmi เขียนเพลงได้ เล่นดนตรีได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ perform ก็เก่ง ก็เดี๋ยวเราไปดูเพลง Stranger กันดีกว่านะคะ ซึ่งอันนี้เป็น digital single เนาะแต่ว่าก็มีเพลงในอัลบั้มเหมือนกัน ไม่ได้มีแค่เพลงเดียวอ่ะใช่ก็มีหลายเพลงอยู่ ก็เรียกว่า digital single ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ก็งงเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะปล่อยบั้มเป็นอัลบั้มแบบออกมาขายอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าฐานแฟน Sunmi ก็ค่อนข้างเยอะนะ ไม่ใช่แบบน้อยๆ Wonderful อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบตามกันมาตลอด โอเค เดี๋ยวเราจะดูเป็น 2 อันก็คือเป็นตัวMV แล้วก็เป็นตัว performance ที่แบบงาน showcase เพราะว่าเราค่อนข้างคาดหวังกับ performance บน stage ของ Sunmi มาก ก็เดี๋ยวไปดูว่าเป็นอย่างไรนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ Let's go
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta
เหมือนบทสวด
know ya.
Gotta get to know ya
달리 표현할 수 없어 우린 마치
โห ดนตรีมีความเป็น Sunmi มาก
더 알아온 것 같이 딱 맞지. Do you feel the same?
โหดี
Come closer, 함께인 것 같이 알아 도 이건 정말 미친 짓 같지.
แล้ว MV เขาก็จะเป็นแบบนี้
Do you feel the
สวยด้วยแปลกด้วย
Let's cross the line, baby, I don't mind.
ฮะ
묻지 마 내 맘. 나
อันนี้เหมือนในไฮไลท์เมดเล่
almost there.
เฮ้ย
Hey stranger, gotta get to
ทำอะไรอ่ะ ผลิตตัวเองออกมาเหรอ
know ya.
แต่ดนตรีแตกต่างกันนะ แต่ก็ยังไม่แบบถึงขั้นแบบ แตกต่างจนรู้สึกแบบ เอะเออโอ้โหน่ากลัว
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr.
อืม
Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
เออ <laughs> ก๋วยจอด
뭘 홀린 것처럼 마치 늘 옆에 있던 것 같이 굴 지.
ฮะ คือจะตัดไปแบบนี้จริงเหรอ เออ
Do you feel the same?
แต่อีตัวสูงอะน่ากลัวมาก
Let me blow your mind.
ชอบดนตรีช่องนี้จัง
알 잖아 이 밤
แล้ว MV อ่ะดีตลอดเลยอ่ะ
Can't stay. Hey stranger, gotta get to know ya.
อืม
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
เออใช้แบบเครื่องมือในการหาผีด้วยอะ
Angel, gotta get to know ya.
มันเก๋นะแต่ว่ามันร้องซ้ำอ่ะ
Gotta get to know ya.
เออเออมีสองตัวเหรอ
I don't know you're stranger,
อะไรอ่ะ
but I do love you, boy. 꽉 안아줘 긴긴 밤 다시는 못 볼 것처럼 baby. I don't care if we go
อืมอืมดูนี่ดี
I gotta get to know ya, know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
ฮะทำเองหมดเลย
Running into danger, gotta get to know ya.
Mr. Stranger
Wanna be your angel,
gotta get to know ya.
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya.
เหนื่อยจริงก็สมควรเหนื่อย อย่าบอกว่าคนกวาดขยะก็คือนางอีกนะ อย่าจำสแกร์อ๋อ อะไรอ่ะ ทำไมต้องมีติดดึงดึง เอา first impression ก่อน ในเรื่องของ เพลงจะเอาอย่างนี้จริงหรอ คือมันก็ถ้าตัดแปะ แรงเหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่ามันมีแค่ 3 ดนตรี คือ Hey yo Mr. Stranger gonna get to know ya แล้วก็มีช่วงท่อน word 1แล้วก็ไป pre hook มีแค่ 3 ดนตรียาย word 1กับ pre hook อะไปด้วยกันได้นะ ถึงมันจะคนละดนตรีกัน แต่ก็ไปด้วยกันได้ แต่ว่ามันมาช็อตตรง Hello Mr. and get to know ya แต่ด้วยความที่ เดี๋ยวจะนั้นอีก แต่ด้วยความที่มันเป็น Sunmi อะแก ฉันก็เลยรู้สึกว่ามันถึง อันนี้คือทำถึงอะมัน เหมือนเป็นเพลงที่เอามาเพื่อขายคอนเซปต์โดยเฉพาะเลยอะแล้วก็ตัว Sunmi ก็เขาก็ทำดนตรีทำคอนเซปต์เมื่อก่อนคือทำคอนเซปต์แนวนี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงก็จะมีความแบบย่อยง่ายฟังง่ายตามสไตล์แบบโซโล่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแต่อันเนี้ยคือใส่ความเป็นเพลงลงไปด้วยแล้วก็ MV ลงไปด้วยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าจะไปแหวกก็ไปให้เป็นแบบนี้ไปแบบไปให้สุดไปเลย คือถ้าจะหลุดโลกก็หลุดโลกไปเลยแล้วก็แต่ละท่อนที่เอามาทำอ่ะก็ฟังง่ายหมดเลย ถึงมันจะคนละดนตรีกันแต่เรารู้สึกว่าทุกท่อนมันเพราะหมดเลยอ่ะเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องช็อตโมโหอะไรอะไรเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบมันเหมือน มันต้องฟังจริง ๆ เพื่อที่จะแบบเข้าใจมากขึ้นแล้วถ้าเข้าใจมากขึ้นก็น่าจะ joy กับเพลงนี้อะเรารู้สึกแบบนั้นอะ Performance น่าจะดีเดี๋ยว อันนี้เราไม่แน่ใจเป็นเพราะ MV หรือเปล่ามันเลยทำให้รู้สึกช็อตมากๆ มันจะมีซีนที่มันหยุดนู่นนี่นั่นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดู performance ว่าจะเป็นยังไง ส่วน MV จากที่ดูมาคือมันเหมือนทำให้มัน contrast ตรงกันข้ามอะ conflict กับ ใยชื่อเพลง เพราะชื่อเพลงมันคือคนแปลกหน้า STRANGER ใช่ไหม แต่ว่าใน MV คือเป็นตัวเองหมดเลย เป็นตัวเองหมดทั้งหมดเลยอะแล้วก็แบบ ในเส้นเรื่องนี้คือเป็นตัวเองทั้งหมดเลย เราอยากดู MV อีกรอบนึงเพื่อที่จะเข้าใจ story ให้มากขึ้นว่าคืออย่างไร เพราะเมื่อกี้เราโฟกัสที่เพลงเนาะ ส่วนนั่นแหละเพลงเราก็รู้สึกแบบนั้นไปเลยว่า พอมันเป็น Sunmi อะเราก็เลยรู้สึกว่าไปสุดจริงทำแล้วก็ทำให้สุดแบบนี้ไปเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันทำมาเพื่อขายคอนเซ็ปต์มันไม่ได้ทำมาเพื่อแบบให้ stream ซ้ำใช่ แล้วก็ทุกท่อนที่ตัดแปะฟังโอเคหมดเลย มีแค่ hook มั้งที่รู้สึกว่ามันซ้ำเกินไป แต่ว่า มันก็น่าจะต้องเป็นประมาณนี้เพื่อที่จะให้รู้สึกว่าไม่จำเจกับท่อนร้องก่อนหน้านี้ทั้งสองท่อนให้มันร้องซ้ำไปเลยดนตรีแปลกไปแล้วก็ร้องซ้ำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกแบบนั้นนะ แต่ว่าไม่รู้แกว่าจะรู้สึกยังไงบ้างแต่ว่าส่วนฉันมันประมาณนั้นจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่ฉันไม่ชอบเพลงตัดแปะนะ แต่ว่าที่ฉันชอบอะถ้าตัดแปะจริงอะคือมันอาจจะต้องมีท่อนที่ฟังแล้วมันโอเคอะอย่างตอนโอโอใช่ไหมก็คือตัดแปะเหมือนกัน แต่ว่าโอโอก็คือเราโอเคกับมันมาก เพราะว่า มันไปสุดในทุกๆทุกๆท่อนเลยแบบทั้ง performance ทั้งท่าเต้นทั้ง MV ทั้งเพลงมาไปสุดหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันทำถึงอันนี้ก็เหมือนกันเรารู้สึกแบบนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอีกรอบหนึ่งว่าเป็นอย่างไรไปค่ะ ขอจับใจความ MV นิดนึง
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya. 달리 표현할 수
เนี่ยดนตรีเนี้ยมีความเป็นนางมาก
마치 처음부터 알아온 것 같이 딱 맞지. Do you feel the same? My darling,
ฉันรู้สึกว่า performance มันจะดีด้วย
함께인 것 같지. 알아 나도
เหมือนอยู่คนละห้องกันเหรอ
이건 정말 미친 짓 같지. Do you feel the same?
เออนางสวยมากเลยอะสวยแบบสวยมาก
Let's cross the line, baby.
ฟังลูกสาวก็โอเคขึ้นนะ
묻지마 내 맘.
หรือว่าเจคนนี้คือคนที่ผลิต
Hey stranger, gotta get to know ya.
มีโอกาส นางลืมใส่น็อตแน่เลยอ่ะ มันก็เลยช็อตไง เพราะนางลืมใส่น็อตเข้าไป
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
ไปละ
Mr. Stranger, running into danger,
Gotta get to know ya.
Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya.
Wanna be the angel เหรอ
Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
จบ
뭐에 홀린 것처럼 마치 늘 옆에 있던 것 같이 굴지. Do you feel the same? Let's cross the line, let me blow your mind. 알잖아 이 밤 지나가면
มันโอเคขึ้นจริงๆนะ
Stay. Hey stranger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
เจอตัวเอง
I don't know you're stranger.
กอดตัวเองได้เจอแล้วแบบ
Boy, 꽉 안아줘 긴긴 밤
คนที่หายไป
못 볼 것처럼 baby. I don't care.
แต่นางอ่ะคือคนที่ฉันชอบพันนี้มากเลยอ่ะนางคือคนที่ผลิตทุกตัวละครออกมา แล้วนางกำลังซ่อม
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, Get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel.
Gotta get to know ya.
Mr. Stranger, running into danger. Gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel. Gotta get to know ya.
เข้าใจค่อนข้างเข้าใจนะ เนื้อหาเพิ่มขึ้น เราพูดตอนนี้ไปเลยเนาะก็คือว่าเนื้อหามันจะประมาณว่า นางคือเป็นคนที่ผลิตตัวละครขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวละครทุกตัวที่นางผลิตมาก็คือ เป็นตัวนาง แต่ว่ามันมีตัวนั้นแหละที่นางผลิตมาแล้วมันผิดพลาดตรงที่เหมือนทำเสร็จทุกอย่างแล้วลืมใส่น็อตลงไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอนสุดท้ายนางก็เจอน็อตมันก็เลยแบบช็อตแล้วก็ไปพาคนแปลกหน้ามาที่นี่ทุกอย่างมันก็เลยกับตาลปัตรโกลาหลกันไปอะไรอย่างเงี้ยหาตัวตนอีกหาตัวตนนู่นเจอคนที่ตัวเองเคยสร้างนู่นนี่นั่นเข้าไปมันก็เลยทำให้วุ่นวาย คนแปลกหน้าที่แฟนเก่าหน้าคุณจัง จบแล้ว ฉันว่าฉันชอบมากขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เพลงที่ฉันอยาก stream ซ้ำแต่ว่าพอฟังส่วนนี้ฉันรู้สึกมัน <coughs> ทำถึงอะเออ ถ้าไปใน way แบบทำสายคอนเซปต์มาก็อยากให้ทำให้ถึงแบบนี้ไปเลย ฉันก็เลยคิดแบบนั้น เดี๋ยวไปดูshowcase กันดีกว่า อยากเห็น performance มากว่าเจ๊เขาจะทำเป็นอย่างไรนะครับไปค่ะ let's go
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya.
โอ้
달리 표현할 수 없어 우린 마치 처음부터 알아온 것 같이
ตัวเขาคือตอนเราฮาโลวีนไปเลย แต่เจ๊คนนี้คือแบบ มาเต้นกับสามีตลอดเลยนะ
딱 맞지. Do you feel the same? My darling,
แล้วก็เป็นทีมเต้นที่คิดให้เทยอนด้วย
come closer 함께인 것 같지 않아도 이건 정말 미친 착각지.
ชุดสวยมาก ชุดแบบ เหมือนไฟ ไหม้
Do you feel the same? Let's cross the line, baby, I don't mind.
ตัวนี้เข้าอันเนี้ยดีนะ
묻지마 내 맘, 나 지금 여기 almost there. Hey stranger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
เนี่ย perform นางดีอ่ะแบบ
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
มันดู clean clean แล้วก็ดู แบบ
Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya.
ว่าจับใจ จับจู
뭐에 홀린 것처럼 마치 늘 옆에 있던 것 같 이 굴지.
เอาละ perform นี้เหมือนใน MV ภาคต่อเพลง Tell หรือเปล่า
Do you feel the same? Let's cross the line, let me blow your mind. 알잖아 이 밤이 지나가면 you can stay. Hey stranger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya.
ฉันว่า คนคิด perform น่าจะ สนุก เจอเพลงแบบนี้
I don't know you stranger, but I do love you boy. 꽉 안아줘 긴긴 밤 다시는 못 볼 것처럼 baby. I don't care
เนี่ยสวย perform เนี่ยดี
if we go all the
โอ้สวย มาก
I gotta get to know ya, know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya.
ตอนหาย
Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya. Mr.
ทั้งวันแล้วกูเพลงนี้ตอนนี้
Stranger, danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya.
ต้นจบ เลิศเกิน perform ภาพรวมอาจจะแอบเหลยๆจากทุกเพลง จากตั้งแต่เพลงลาลาเล อาจจะ tier เดียวกับอาราเลลาลาเลแต่เรารู้สึกว่ายาย Tell ทำได้ดีมาก Heartburn ก็ทำได้ดี อันนี้อาจจะเลยๆแต่ชอบ part สั่นนั่นแหละก็ถือว่าโอเคนะเราถ้าฟังเอา perform อ่ะก็ถือว่าโอเคฟัง stream ซ้ำไม่แน่อาจจะชอบแต่เราชอบท่อน verse 1ไป verse 2จริงๆนะมันรู้สึกว่าพอฟังเรื่อยๆมันก็โอเคนะมันก็เห็นได้ทั่วๆแล้วยุคนี้ที่แบบเพลงตัดแปะแต่ว่าพอเป็น Sunmi รู้สึกมันต้องตัดแปะแบบนี้จริงๆอ่ะถึงจะแบบดูไม่ได้ทั่วไปเท่าไหร่นั่นแหละก็ใครที่เป็นแฟนคลับ Sunmi ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะว่าคิดยังไงกับเพลงนี้บ้างเนาะส่วนตัวเราก็ถือว่าโอเคไม่ได้ผิดหวังแล้วก็ไม่ได้รู้สึกนอยกับเพลงตัดแปะเลยเพราะด้วยตัว Sunmi มั้งถ้าเป็นศิลปินอื่นเราอาจจะนอยมั้งที่แบบตัดแปะอะไรอะอะไรอย่างนี้แต่นี่มันมีความเป็น Sunmi มากมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคเข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่ออะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาคุยได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องเราด้วยถือว่าเต็มอิ่มกับการดู reaction นะคะก็ฝากกด subscribe ด้วยนะแกอยาก 100,000 sub เร็วๆแล้วก็ช่วยๆกันนะคะพี่แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เป็นแบบ stranger มีกระจกอยู่
Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to